แม่มดออนไลน์ มันคือของจริงไงคะทำได้ค่ะ ทุกคนสามารถทำได้แบบครูกระแตค่ะอยากมีชีวิตแบบไหนมีไลฟ์สไตล์แบบไหนครูกระแตก็เป็นลูกสาวชาวนานะคะแม่ ใช่ไหมคะแล้วก็ทำงานประจำเหมือนทุกคนแต่วันนี้ได้ชีวิตใหม่ที่แบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ทุกครั้งค่ะแม่
ถ้า
ถึงไม่ได้แบบ
<laughs> อย่าดราม่านะ
เนาะ ถึงถึงแบบ ถึงไม่ได้แบบว่าแสดงอะไรมากมายใช่ไหมคะแม่แต่ในใจอะค่ะ ในใจอะ รู้สึกว่าเราได้ได้ได้สิ่งที่เราปรารถนาที่แม่มดออนไลน์ปรารถนา
นี่คือสิ่งที่เราปรารถนานี่คือสิ่งที่เรามองว่าตัวเองอะนะต้องมีชีวิตแบบนี้
ใช่ นะ
และได้รับในวัยนี้เรียบร้อยแล้ว
ตายเกษียณแล้วค่ะแม่
ครูเข้าใจความรู้สึกอืม
ใช่ค่ะ
ครูเข้าใจความรู้สึกเราเกษียณตั้งแต่อายุสี่สิบกว่าที่เราได้ใช้สิทธิอิสรภาพจริงๆนี่นี่ครูกระแตครูกล้าใช้คำว่า
ใช่
passive income แล้วก็ แล้วก็อิสรภาพเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ครูกระแตได้ passive แล้วค่ะแม่คือไม่ได้คือบอกมันเป็นรายได้ passive จากอสังหา passive จากงานออนไลน์เพราะมีรายได้ตลอดลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำลูกค้าเอาไปส่งต่อเขาได้ได้อาชีพได้สุขภาพและเขาอะค่ะสวห้าสิบสามอย่างนี้ค่ะแม่บ้านทำงานประจำอย่างน้องลูกนั่งวีลแชร์อย่างนี้ค่ะครูกระแตคิดว่าหลายคน หรือคุณหมอคุณพยาบาลอาจจะไม่ได้มันไม่สามารถให้น้องลูกได้ด้วยซ้ำไปใช่ไหมแต่พวกเราเป็นใครคะได้ได้ให้ในสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มากค่ะได้คุณพ่อครูกระแตคือต่อให้ยายาเบาหวาน ก็ต้องกินไปตลอดชีวิตใช่ไหมคะแม่บางคนบอกว่ายาเบาหวานกินไปตลอดชีวิตบางคนนะคะจริงๆเราไม่ได้หยุดยานะแต่หลายคนนะคะเขากินผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะเขาไม่เขาไม่กินยาก็มีนะคะแม่คือของเรา
เยอะ
ไม่ <laughs> จริงๆมันเยอะอะค่ะคือคุณต้องมา
เยอะ
กินให้ถึงกินจริงกินให้ถึงและรักและศรัทธาแล้วคุณจะได้ค่ะครูกระแตได้คือแค่สัมผัสเรารู้เลยค่ะสัมผัสตัวเองยังรักตัวเองนะคะ แล้วคนในครอบครัวก็ได้พ่อพ่อครูกระแตก็รักพ่อใช่ไหมเราก็ได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วพ่อก็เป็นคนที่กินจริงๆนะคะบางทีเราอ่ะ อยากให้คนที่รักเขาเขาทานใช่ไหมบางคนเขาไม่แต่ว่าวันนี้คนในครอบครัวกินแบบเต็มที่เลยเงี้ยมันดีใจนะคะแม่
กินเหมือนอ่าทั้งครอบครัว
คือ ใช่ใช่ใช่
แต่